สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดี FC ทุกคน สวัสดีพี่น้องทุกคนนะคะ วันนี้คำนาง มาอีกแล้วครับ หลบร้านมาพาทุกคนมาดูนาค่ะ เป็นนาปังนะคะ ที่คำนางได้อัปเดตล่าสุดไปแล้วว่าใส่ปุ๋ยไปเมื่อต้น เดือนมีนานะคะ ตอนนี้ก็ ปลายเดือนมีนาแล้วนะคะ จะสิ้นเดือนแล้ว ก็พาทุกคนนะคะ เพื่อนๆ FC ทุกคนนะคะ มาดูนาข้าวนาปังของคุณพ่อนะคะว่า เจริญเติบโตไปถึงไหนแล้วนะคะ แล้ว เป็นรวงเป็นหมากเยอะหรือเปล่า เราไปดูกันเลยค่ะ ก่อนจะดูนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยค่ะ นี่ค่ะทุกคน ข้าวค่ะ ก็โอเคอยู่นะ ข้าวงามมากเลยค่ะทุกคน วันนี้ร้านเสริมสวยคำนางก็ยังเปิดอยู่นะคะ แต่ก็มา ดูนาก่อนค่ะ พาทุกคนมาเยี่ยมชมนานะคะ เป็นยังไงกันบ้าง ข้าวเขียวแต่ว่านี่จะล้มนะคะ เพราะว่า มันงามหลายเนาะสูงมันสูงแล้วมันก็ล้ม นี่ค่ะ เขียว เขียวกระจีมากเลยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆนะคะ ทุกคนไม่มีอะไรมาก แค่พาทุกคนมาดูนาปัง ที่คำนางเคยได้ลงไปเมื่อ ต้นเดือนมีนาเนาะว่าไปถึงไหนแล้ว เดี๋ยวพอเก็บเกี่ยวเดี๋ยวคำนางจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่งว่าข้าวของพ่อคำนางเป็นยังไงนะคะ แล้วเก็บเกี่ยวได้ผลผลิตดีแค่ไหนนะคะ ค่ะ ยังไงแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้คำนางด้วยนะคะ กับร้านเสริมสวย เสริมสวยไทยบ้านคำนาง แล้วก็ไลฟ์สไตล์ของคำนางนะคะ อาจจะมีพาเพื่อนๆมา relax นะคะ ตาม จุดต่างๆ ในแถวหมู่บ้านหรือว่าในเขต รอบๆอำเภอนะคะ ในตัวจังหวัดนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะจะเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย